สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแห่ง premierleague อังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก
เป๊ป กัวร์ดิโอล่านายใหญ่เรือใบสีฟ้ายอมรับมีปัญหาแบ็คขวา แต่ส่วนนั้นเป็นเรื่องที่ตนเองต้องหาทางออกให้ได้ เรือใบสีฟ้ามีคิวต้องออกไปเยือนเรอัลมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบก่อนรองชนะเลิศนัดแรกช่วงดึกวันอังคารนี้คำถามสำคัญคือการขาดหายไปของสองแนวรับอย่างคายวอลเกอร์และนาธานาเก้ทำให้สื่อสอบถามกัวร์ดิโอล่าในการปรับแผนรับมือเรอัลมาดริดและวินิซิอุสจูเนียร์โดยเป๊ป กัวร์ดิโอล่าได้กล่าวเอาไว้ว่าผมจะพูดอะไรได้พวกเราจะลงสนามด้วยนักเตะ11 คนพวกเราจะมองหาทางแก้ไขในส่วนนั้นเป็นเรื่องจริงที่ว่าวอลเกอร์คือหนึ่งในนักเตะที่ทำการป้องกันวินิซิอุสจูเนียร์ได้ดีที่สุดแต่โชคร้ายที่พวกเรามีนักเตะบาดเจ็บหลายคนในช่วงนี้บางคนกลับมาจากการลงเล่นเกมอุ่นเครื่องให้กับทีมชาติพร้อมกับอาการบาดเจ็บ 2 ปีก่อนเราแพ้ในช่วงไม่กี่นาทีสุดท้ายแต่หนล่าสุดพวกเราสามารถเอาชนะเรอัลมาดริดได้สำเร็จพวกเรามีความได้เปรียบตรงที่กลับมาเล่นในรังนัด2นั่นทำให้คุณจบการแข่งขันได้อย่างแข็งแกร่งพวกเราต้องการเล่นแบบดุดันพวกเราทราบดีว่าพวกเขาแข็งแกร่งในจังหวะสวนกลับของเบลลิงแฮม โรดิโกรวมถึงบาเวเดพวกเราต้องรักษาความเร็วในการเล่นในระดับที่สูงมากๆต้องระมัดระวังเพราะพวกเขาจัดการในหลายๆส่วนของเกมได้ดีการเอาชนะมาดริด2นัดติดต่อกันเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เป๊ป กัวร์ดิโอล่ากล่าว มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาแมนซิตี้ประกาศรายชื่อขุนพลที่เดินทางไปสเปนโดยปราศจากรายชื่อ2นักเตะแนวรับคนสำคัญเรือใบสีฟ้ายกพลออกไปเยือนมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบก่อนรองชนะเลิศนัดแรกช่วงดึกวันอาทิตย์นี้โดยเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาแชมป์เก่าจากอังกฤษเปิดเผย 21 รายชื่อนักเตะที่เดินทางไปเมืองหลวงสเปนซึ่งปราศจาก2กองหลังตัวหลักอย่างวอลเกอร์และอาเก้ที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บเล่นงานกระนั้นเป๊ป กัวร์ดิโอล่ามีข่าวดีเล็กน้อยเพราะหนีบเอายอชโก กวาดิโอแนวรับชาวโครแอตไปพร้อมกับคนอื่นๆทั้งนี้บรรดาแกนหลักอาทิเช่นเออร์ลิงฮาแลนด์ เควินเดบรอย อาดาซอน มานูเอลคันจี แบร์นาโดซิลวา ฟิลโฟเดน รูเบน ดิอาส โรดี้ และจอห์นสโตน มีชื่อร่วมเดินทางไปทั้งหมดสำหรับแมนซิตี้ถือเป็นการพบกับเรอัลมาดริด3ปีติดต่อกันในเวทีแชมเปี้ยนลีกโดย2ปีก่อนพ่ายในรอบรองชนะเลิศก่อนจะเอาคืนในปีที่แล้ว มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาออปต้าองค์กรเก็บสถิติชื่อดังให้ AI อัจฉริยะหรือซูเปอร์คอมพิวเตอร์วิเคราะห์โอกาสชนะในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกระหว่างเรอัลมาดริดพบกับแมนซิตี้คืนนี้ โดยผลการวิเคราะห์ผ่านการจำลองการแข่งขันเสมือนจริงในคอมพิวเตอร์จำนวน 10,000 แมตช์ออกมาว่า ราชันชุดขาวมีโอกาสชนะมากกว่าเล็กน้อยที่ 36.9% ขณะที่แมนซิตี้มีโอกาสชนะอยู่ที่ 35.8% และมีโอกาสที่จะจบด้วยผลเสมอ 27.3% อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ทางซูเปอร์คอมพิวเตอร์ยังมองว่าแมนซิตี้ยังคงเป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ที่ราว 28.3% ขณะที่มาดริดเองก็เป็นเต็ง 2 ตามมาห่างๆที่ 15%สำหรับอีกหนึ่งคู่ในคืนวันเดียวกันเกมอาร์เซนอลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาเยิร์นมิวนิกนั้นซูเปอร์คอมพิวเตอร์ได้วิเคราะห์ออกมาว่าปืนใหญ่มีโอกาสชนะมากกว่าถึง 51.5% ขณะที่เสือใต้มีโอกาสเพียง 24.1% เท่านั้นโดยโอกาสจบเสมออยู่ที่ 24.4% ซึ่งทั้งสองคู่จะลงแข่งในเวลาเดียวกันคือคืนวันอังคารที่ 9 เมษายนนี้เวลาตี 2 ตามเวลาประเทศไทย มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาเวลาเปลี่ยนใจคนเปลี่ยนแล้วซูเปอร์คอมพิวเตอร์จะเหลืออะไรเพราะผลการแข่งขัน premierleague ในสัปดาห์ที่ 32 ของฤดูกาล 2023-2024 ทำให้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของออปต้าเจ้าแห่งสถิติฟุตบอลต้องถูก run ใหม่อีกครั้ง ผลปรากฏว่าถึงแม้แมนซิตี้จะรั้งอันดับ 3 ในขณะนี้หลังแข่งไป 31 นัดมี 70 คะแนนตามหลังอาร์เซนอลจ่าฝูงและลิเวอร์พูลรองจ่าฝูงที่แข่งเท่ากันอยู่ 1 คะแนนแต่ออปต้ากลับคำนวณให้ทีมเรือใบสีฟ้ามีโอกาสคว้าแชมป์มากที่สุดโดยความเป็นไปได้ขยับจาก 33.6% ก่อนแข่งขึ้นมาที่ 39.7% หรือขึ้นถึง 6.1% จากชัยชนะเหนือคริสตัลพาเลซ 4-2 และโปรแกรมที่เหลือซึ่งเบากว่าอีก 2 ทีม ทางด้านลิเวอร์พูลที่ล่าสุดบุกไปเสมอกับแมนยูไนเต็ด 2-2 ทำให้ความเป็นไปได้ขยับจาก 45% ก่อนแข่งลดลงเหลือ 31.3% หรือดิ่งลงถึง 13.7% ขณะที่อาร์เซนอลแม้ล่าสุดบุกไปถล่มไบรตัน 3-0 แต่ยังรั้งเต็ง 3 ตามเดิม ความเป็นไปได้ขยับจาก 21.4% ก่อนแข่งขึ้นมาที่ 29% หรือขึ้นมาถึง 7.6% มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาฟุตมาร์เกโตเผยถึงดีลสำคัญในซัมเมอร์นี้ออกมาว่าแมนซิตี้ทีมแกร่งของ premierleague ตกลงสัญญาส่วนตัวกับลูคัส ปาเกต้ามิดฟิลด์ตัวเก่งของเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้ไปที่เรียบร้อยแล้วและเหลือขั้นตอนการยื่นข้อเสนอให้เดอะแฮมเมอร์พึงพอใจสื่อเจ้าดังกล่าวรายงานเมื่อวันที่ 8 เมษายนว่าเรือใบสีฟ้าเดินหน้าเสริมแกร่งสำหรับซีซั่นหน้าตั้งแต่เนิ่นๆด้วยการตกลงสัญญาส่วนตัวกับปาเกต้าเป้าหมายคนสำคัญของกุนซือเป๊ปกัวร์ดิโอลาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วและจะต้องเสนอค่าตัวนักเตะให้ทีมดังแห่งกรุงลอนดอนตอบรับเป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนหน้านี้แชมป์ premierleague หวังดึงดาวเตะทีมชาติบราซิลมาร่วมทีมตั้งแต่ซัมเมอร์ก่อนแล้วโดยเสนอค่าตัวนักเตะให้เวสต์แฮมพิจารณาเป็นจำนวน 85 ล้านปอนด์แต่สุดท้ายตัดสินใจพับแผนลงเนื่องจากดาวเตะวัย 26 ปีถูกสมาคมฟุตบอล FA สอบสวนกรณีละเมิดกฎเล่นพนันฟุตบอลต่อกรณีฉาวปาเกต้าซึ่งซีซั่นนี้มีผลงานกระทุ้งให้ทีมขุนค้อน 8 ประตูและ 7 แอสซิสต์ในทุกรายการเปิดเผยถึงปัญหาของตัวเองเมื่อไม่นานมานี้ว่ามันกินเวลา 7 เดือนแล้วและผมพร้อมให้ความร่วมมือเพื่อสะสางปัญหาทั้งนี้อดีตสตาร์ทีมลียงซึ่งย้ายมาหากินในลีกอังกฤษเมื่อ 2 ปีก่อนเหลือสัญญากับทีมลอนดอนสเตเดียมจนถึงปี 2027 และมีออปชั่นต่อสัญญาได้อีกปี มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาแจ็ค กรีลิชเปิดใจถึงปัญหาสภาพจิตใจพร้อมขอบคุณเป๊ป กัวร์ดิโอลาที่ช่วยทำให้เขาผ่านช่วงเวลาอันแสนยากลำบากมาได้แจ็ค กรีลิชดาวเตะของแมนซิตี้ประสบปัญหาการบาดเจ็บอยู่บ่อยครั้งในซีซั่นนี้จนทำให้ไม่สามารถเค้นฟอร์มเก่งของตัวเองออกมาได้โดยเขาทำได้เพียง 3 ประตูกับ 1 แอสซิสต์ตลอดการลงเล่นทั้งหมด 17 นัดในเวที premierleague อังกฤษทั้งนี้ดาวเตะวัย 28 กะรัตได้ออกมาเปิดใจผ่านสื่อดังแดนผู้ดีอย่างเดลิเมลเกี่ยวกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นรวมถึงขอขอบคุณกุนซือชาวสเปนิชที่ช่วยทำให้เขาผ่านเวลาที่แสนยากลำบากมาได้โดยแจ็ค กรีลิชได้กล่าวเอาไว้ว่า คนเดียวที่จะสามารถลงไปและทำในสิ่งที่พวกเขาต้องการในทีมของเป๊ปกัวเดียล่าได้ก็คือเลโอเนลเมสซี่ซึ่งเป็นสิ่งที่เข้าใจได้ คุณไม่สามารถเอาชนะในสิ่งที่ผู้จัดการทีมทำได้ เขาเป็นผู้จัดการทีมที่น่าทึ่ง เป็นคนที่ยอดเยี่ยม และมีจิตใจที่ดีเช่นกัน หลายครั้งในฤดูกาลนี้ผมมีปัญหาส่วนตัวเล็กน้อย และเขาก็อยู่เคียงข้างผมตลอดเวลา ผมเป็นหนี้บุญคุณเขามากๆ เขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยม และเป็นผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา โดยส่วนตัวแล้วมันเป็นฤดูกาลที่ยากลำบากสำหรับผม หลังจากผ่านจุดสูงสุดมาเมื่อปีที่แล้ว ผมได้คุยกับผู้จัดการทีมหลายครั้ง และเขาก็ดีกับผมมาก ผมเป็นหนี้บุญคุณเขานิดหน่อย และผมต้องการที่จะตอบแทนเขาด้วยผลงานของผมและของทีม ผมได้คุยกับเพื่อนๆในห้องแต่งตัวทุกวัน ผมรู้ว่าผมสำคัญกับทีมแค่ไหน ผมได้คุยกับผู้จัดการทีมและช่วงท้ายฤดูกาลก่อนคุณก็ได้เห็นกันแล้วว่าผู้จัดการทีมส่งผมลงเล่นมากแค่ไหน แจ็คกิลลิตกล่าว มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา โรดี้กองกลางแมนซิตี้มั่นใจว่าตนเองและคนอื่นๆในทีมจะเจองานหนักอย่างแน่นอนในการปะทะกับราชันชุดขาว ก่อนเกมที่เรือใบสีฟ้ามีคิวออกไปเยือนเรอัลมาดริดโรดี้ได้กล่าวเอาไว้ว่า แน่นอนว่าพวกเรามีประสบการณ์จากปีก่อน แต่พวกเราจะไม่คิดถึงเรื่องนั้นมากจนเกินไป พวกเรากำลังจะเผชิญหน้ากับเรอัลมาดริดที่แตกต่างออกไปจากเดิม พวกเขาเล่นแตกต่างออกไปและทุกๆฤดูกาลมีความแตกต่างออกไปจากเดิม พวกเรามาที่มาดริดพร้อมกับหนึ่งในทรงการเล่นที่ดีที่สุดของพวกเราในฤดูกาลนี้ หลายปีที่ผ่านมาทำให้พวกเรารู้จักกันและกันดีขึ้น พวกเราคาดหวังว่าจะพบเกมที่ยากลำบากในวันพรุ่งนี้ ผมจะพูดอะไรถึงเป๊ปกัวเดียล่าได้ล่ะ คุณเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา คุณอาจจะกำลังพูดถึง 2 ผู้จัดการทีมที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในรายการนี้ ทั้งคาร์โล อันเชลอตติและกัวเดียล่า พวกเรามีรูปแบบการเล่นของตัวเอง เขาเป็นผู้จัดการทีมของพวกเรา เป็นผู้นำวันพรุ่งนี้ก็เหมือนเดิม พวกเราต้องทำให้ดีที่สุดเพื่อเขาทุกๆ อย่างออกมาดูดีทั้งคำพูดและรูปแบบการเล่น หากมีอะไรที่ผมอยากร้องขอเพื่อร่วมทีมคงเป็นเรื่องที่จะทำให้พวกเขาเล่นอย่างสงบและเยือกเย็น พวกเราเป็นแชมป์และต้องการทำให้ได้อีกครั้ง พวกเราไม่สามารถสร้างความสับสนให้ตัวเอง พวกเราต้องใส่เต็มที่วันพรุ่งนี้ต้องเล่นไปพร้อมความถ่อมตัวที่เหมาะสม โรดี้กล่าว
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ